สวัสดีครับพบกับ YouTube ช่างต้อมแทรกเตอร์ครับ คลิปนี้ช่างต้อมก็ จะมาบอกเนาะ ว่าก่อนเราจะตัดท่อนคลัตช์เราจะถอดตัวไหนก่อน อันดับแรกก็ถอดฝากระโปรงครับ ถอดฝากระโปรง ก็มาถอดตัวนี้ครับ มันจะเป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ด แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวโช้ค ต่อมาเราก็มาถอดนี่ครับ จะถอดแป๊บครับ แป๊บใบมีดเนาะ ครับแป๊บใบมีดแล้วก็สาย สายใบมีด มาดู แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ จะถอดตรงนี้ครับ แป๊บไฮดรอลิกครับ จะถอดตรงนี้ครับ จะเป็นเข็มกลัดรัดสายอ่อนไว้อยู่ ถอดตรงนี้แป๊บไฮดรอลิก แล้วก็ถอดตัวนี้ครับ ถอดตัวนี้เราก็จะดึงตัวนี้ออกมา ครับน็อตเบอร์สิบเจ็ดครับตัวนี้ ถอดออกมา ก็ถอดสายตัวนี้ด้วยครับ สายโซล่าครับ สำหรับท่านใดที่อยากทำเองเนาะ ก็สามารถดูคลิปผมได้ครับ ถอดนี้เลย จะถอดประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็นี่ครับรางรางเผากลางครับ เผากลางเราไม่ต้องยกชุดลงมาครับนี่ ถ้าจะเป็นน็อตตัวนี้มันจะยกชุดลงมา เราจะถอดตรงนี้ครับ มันจะมีปลอกปลอกต่อเผากลางอยู่ครับ ถอดแค่ปลอกมันออกเฉยๆครับ ออกแล้ว ส่วนคานไม่มีด ก็ไม่ต้องเอาออกครับ เอาไว้นี่แหละ แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับ นี่ครับน็อตสองตัวครับ น็อตคานไม้มีดสองตัว ครับ ตัวนี้ไม่ต้องออกนะครับ ไม่ต้องออก ดูข้างนี้ครับ ข้างนี้ก็ถอดออกเลยครับนี่ กรอง อากาศถอดออกเลย จะถอดนี่ครับ เข็มกลัดรัดข้ออ่อนไว้ ก็มาถอดตัวนี้ครับนี่ น็อตเบอร์สิบสามสามตัวเอาออกเป็นชุดเลยครับ แล้วก็มาถอดตัวนี้ครับนี่ น็อตสองตัว อันนี้ก็คือท่อนคลัตช์นี่แหละครับท่อนคลัตช์ ไปทางนู้นก็เป็นท่อนเกียร์ครับ ท่อนเกียร์ อันนี้เป็นท่อนคลัตช์ ก็ถอดไม่ค่อยเยอะครับ ถอยเสียด้วยครับ ถอยเสียก็ถอดออกไปเลย ถาดมาห้องน้ำเดียว ครับก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆครับ ถ่ายดูไปเรื่อยๆว่า ถอดยังไงเนาะถอดตัวไหนบ้าง ก็ไม่ยากครับ สามารถทำเองได้ บางคนก็ไม่กล้าทำเนาะก็ ให้ช่างเหมือนเดิม ก็ไม่เป็นไรครับ หรือบางคนอยากดูเป็นความรู้ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น ที ที สี่จุดเจ็ดห้า ครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ครับ ครับเป็นรุ่นใหญ่ยางใหญ่ ยางหลังก็จะเป็น สิบแปดจุดสี่ ขีดสามสิบ ครับ ยางหน้าก็จะเป็น สิบสองจุดสี่ ขีดยี่สิบสี่ ครับ ห่อน้ำมันไว้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับ ถอดตัวนี้ครับ คือเอาง่ายๆถอดตัวที่มัน จับยึด ติดกันไว้ครับสำหรับ ท่อนเกียร์กับท่อนคลัตช์ครับ มันก็ถอด แป๊บไปไอกระบอกไว้มีดครับ ครับลุงแกก็ถอดแล้ว ครับ ต่อไปก็ถอดตัวนี้ ขออีกที่หนึ่งครับ แป๊บ กระบอกเลี้ยวครับ อย่าลืมด้วยครับสำคัญด้วย เดี๋ยว ไม่ถอดออก เวลาเข็นไปเข็นออกนี่ขาดนี่งาน งานช้างเลยนะครับ เอาตัวนี้ด้วย ครับ ช่างต้อมก็ถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆครับ วิดีโอผมจะถ่ายไม่ค่อยยาวนะครับ เดี๋ยวถ้าถ่ายยาวไป เอฟ ซี จะ เบื่อเอาครับ <laughs> ก็เลยจะถ่ายเป็น สั้นๆเนาะดูไปเรื่อยๆ อันนี้แกก็อยู่กับ ลุงครับทำกับลุงสองคน ก็ไว้ครับ ทำสองคน ครับทำอยู่สองคนครับ บางคนก็อยากเห็นหน้าช่างต้อมครับ <laughs> ได้ยินแต่เสียงครับไม่รู้หน้าตาเป็นแบบไหนครับ <laughs> ทำสองคนครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายไปเรื่อยๆครับ โอเคครับคลิปนี้ดูแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ